กระทรวงสาธารณสุขเผยพบซุ้มขายเหล้ายาดองข้างถนนฉลองสงกรานต์หลายจังหวัดอ้างเจ้าหน้าที่เรียกรับเงินอนุญาตให้ขายนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับมาตรการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของกระทรวงสาธารณสุขตามกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 ว่าปัญหาการเมาสุราแล้วขับรถยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตและบาดเจ็บอันดับหนึ่งของเทศกาลสงกรานต์ปี 2556 นี้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุมเข้มบังคับใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมในช่วงฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา 5 วันพบว่ามีการจัดซุ้มขายเหล้ายาดองข้างถนนและแบ่งใส่ขวดขายโดยผู้ค้าอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเรียกเก็บเงินรายเดือนแล้วเพื่อแลกกับการขายโดยไม่มีใบอนุญาตตรวจพบในหลายจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจจับและลงบันทึกฐานความผิดตามพระราชบัญญัติสุราพ.ศ. 2493 โทษฐานขายโดยไม่มีใบอนุญาตปรับไม่เกิน500 บาทและหากตรวจพบว่ามีการนำสุราจากต่างประเทศมาผสมในยาดองด้วยจะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทการทำเหล้ายาดองดังกล่าวก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคทำให้เสียสุขภาพอีกทั้งเป็นการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีและก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจอย่างเข้มงวดต่อเนื่องตลอดปีทางด้านนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าผลการตรวจของสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคตลอด 5 วันตรวจทั้งหมด 339 รายพบกระทำผิดตามกฎหมายอย่างชัดเจน 172 รายหรือร้อยละ 51 และตักเตือน 167 รายเนื่องจากกระทำผิดเล็กๆน้อยๆฐานความผิดที่พบมากอันดับหนึ่งคือการโฆษณาสื่อสารการตลาด 112 รายรองลงมาคือขายโดยวิธีลดแลกแจกแถม 27 รายและขายในสถานที่ต้องห้ามเช่นปั๊มน้ำมันร้านขายยาสวนสาธารณะจำนวน 10 ราย